ประมาณ 45 นาทีนะคะลูกค้าเท่านั้นจะขออนุญาตเตือนหน่อย ยังมีนะเลยแบบว่า ใกล้ ใกล้ นะลูกค้าว่าแซวไหมนะคะ เมื่อกี้ใช่ไหมน้องเอใช่ไหมน้องเอน่ารักนะน้องเอว่าเป็นคนเนี่ยที่แบบว่าน่ารักนะคะลูกค้ามาก
หล่อมาก
ๆนะคะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าใครที่บอกว่าจะลองดูนะคะลูกค้ากับนำโค้ดนะคะลูกค้าเพิ่มเติมนะคะสามารถกดเพิ่มสินค้าเข้าไปตะกร้ากันก่อนนะคะลูกค้าแล้วไปหยิบสินค้าพร้อมกันนะ
你講完我心虛，
ลูกค้าเข้ามาเลยนะลูกค้าบอกว่า
即刻收咗我把聲，你見唔見到我？即刻
ไหนใครรอคุณบอสอยู่ขอ ดังหนึ่งมาหน่อย
บอสไปไหนต่อ
ใช่
วิ่งไปด้วยกันไหม วิ่งไปด้วยกันวิ่งไปด้วยกัน
ใครมาดังนะลูกค้าบอกรอนะลูกค้าคุณบอสนะแนะนำว่าขอดังหนึ่งกันให้หน่อยนะลูกค้าจะได้รู้ให้
วิ่งไปด้วยกันนะ ไปไป เธออยู่มออะไรล่ะ
นะลูกค้าเพิ่มกันนะลูกค้า
เธออยู่มออะไร เป็นนักเรียนมออะไร เป็นรุ่นพี่มอไหน
ใครที่บอกว่า อยากจะลองรอดูนะคะลูกค้ากับคุณบอสนะคะแนะนำว่า
ยัง บอสอึ้งเลย บอสอึ้งเลยชอตตี้ไม่กินข้าว
ลูกค้าวันนี้ ใครที่บอกว่าอยากจะรอดู
กินน้ำพริก กินน้ำพริก
สามารถกดเพิ่มสินค้าเข้ามา
น้ำพริกไป
โอเคลูกค้าตอนนี้นะแฟนซี13 นาทีนะคะลูกค้าเข้ามา
เมาเฟกเมาเฟก โอ้ยใจฟูแล้ว
สวัสดีค่ะ แล้วเรา
เนี่ยหนูตรงเนี้ยยืนได้หมดเลย
นะคะได้ร่วมกินร่วมจอยร่วมกินร่วมกันนะลูกค้าอยากบอกเลยว่า
แต่ว่าเดี๋ยวออกไปพวกพี่ด้วยนะ
ใช่ เดือนนี้เนี่ยถ่ายทอดสดนะคะลูกค้าตัดในไลฟ์นะลูกค้าพวกเราบอสเจแลแล้วลูกค้าได้ดู เราจะคุยกัน ตอนนี้นะคะลูกค้า นะคะลูกค้าเป็นไงแม่ตื่นเต้นไหม ลองนะคะ วันนี้นะลูกค้าใครบอกว่าอยากจะรอดูนะคะลูกค้ากับโปรเพิ่มเติมนะคะลูกค้าแนะนำว่าเพิ่มสินค้าเข้าไปตะกร้ากันก่อนนะกดแล้วค่ะตะกร้า3กับ8จริงหรือเปล่าเดี๋ยวรอยอดเข้าเลย เดี๋ยวรอยอดเข้าเลยนะคะยอดเข้าแล้วนะคะลูกค้าเดี๋ยวจะทำการเต้นหนึ่งวันนี้ของคนเต้นนะ วันนี้ของคนเต้นนะวันนี้ของคนเต้นลูกค้าแบบว่า ลูกค้าตอนนี้ นะลูกค้ากันด้วยนะแล้วอย่าลืมอ่านหน้าจอกันด้วยนะลูกค้าน่ารักนะลูกค้ากันด้วยนะแล้ววันนี้วัสลีน แล้วไม่รู้ว่า โอเค นะเรียกว่าเดี๋ยวขออนุญาต movement นะคะเล็กน้อย ขออนุญาต movement นะเล็กน้อยเลยนะใครแบบว่าอยากรอดูนะคะลูกค้าเลย นะ นะ รู้แล้วว่าเธอ วัสลีน โทนอัพตัวใหม่ นะเป็นตัววัสลีนนะลูกค้าโทนอัพตัวใหม่ นะลูกค้าอย่างที่บอกว่าอย่าลืมเข้ามาในไลฟ์นะลูกค้าเข้ามาซื้อมาจอยนะ โอเค ได้ไหมได้ไหม โอเค มา ขออนุญาตหน้าดิ โอเค ดาดา ไวมากนะลูกค้าอยากให้ดูอะไรนะเวลาอยากดูนะลูกค้าอยากดู ลูกค้าอยากดูนะดู อันนี้เนี่ยคือผิวฉันนะหน้าฉันเดี๋ยวจะนั่นอันนี้ผิวใคร แต่ใครนะ แต่ใคร แต่พี่ไหมอันนี้ นะลูกค้าที่บอกว่าตัว tone up อย่างนี้ทาซ้ำไปแล้วประมาณ800แต่ว่าลูกค้าเข้าในเพจ ใครที่แบบว่าลูกค้าเป็นคนเยอะหรือว่าเป็นคนที่นะคะลูกค้า นะลูกค้าที่อยากจะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวนะคะลูกค้าแบบว่าสาวนะคะลูกค้าสวยสวยนะคะก็สามารถกดได้เลยแล้วตอนนี้ flash sale แค่7 นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะเคาน์ดาวน์นะคะต้อนรับกับคุณกอเข้ามาร่วมนะคะจอยไลฟ์นะคะลูกค้ากัน ตอนนี้เนี่ยทราบว่าลูกค้าทุกท่าน กำลังถ่ายวิดีโอ กำลังแบบว่า อุ้ยเข้าใจ เข้าใจค่ะลูกค้านี่ไงคุณเบมมาแล้วอุ้ยคุณเบม อันนี้เนี่ยน่าจะผู้ชมทางบ้านแน่นอน ให้บอกว่าสามารถนั่งมอเตอร์ไซค์มาตรงนี้ได้เลยนะลูกค้าเลี้ยวหลังเข้ามา สามารถนั่งมอเตอร์ไซค์นะลูกค้าตรงนี้มาได้เลยนะลูกค้าแล้วก็อย่างที่บอกว่าใครนั่งรถต่อวันนี้ได้ซื้อสองชิ้นแต่ได้อะไรน้องวี โพสต์ไปเลยนะสามารถโพสต์ ลูกค้าที่คนนะอยู่ที่คนบอกเลยว่า โอ้ตัดเนาะ คือเอางี้นะใส่ฟิลเตอร์ พรีเซนเตอร์ แบบว่าป้าหนึ่งลูกค้าที่บอกเลยนะ ร้านนี้ เราใช้แค่ตัว เราใช้นะลูกค้าแค่ตัวนะลูกค้าบอกว่าการแต่งหน้านะคะลูกค้าเอา เพราะฉะนั้นแต่งหน้าลูกค้าก็ได้นะหรือสมมติว่าวันนี้เนี่ยอยากจะรอดูนะคะลูกค้ากดนะคะลูกค้าแบบทำโปรนะคะลูกค้าเพิ่มเติมนะคะแนะนำว่ากดเพิ่มสินค้าเข้าไปในตะกร้าเราแล้ววันนี้
ไปกับบอส ไปกับบอสพี่ ไปกับบอส ไปกับบอส
ไม่หมอด้วยนะคะก็ไปซื้อเยอะค่ะลูกค้า แต่วันนี้นะ Hello from Korea 안녕하세요 감사합니다 Welcome to Thailand 감사합니다 นำเซโย นี่เลย ลูกค้าที่บอกนะลูกค้าพอรู้ว่าขออนุญาตแจ้งนะคะลูกค้า บอสใส่คน อ๋อสวยเลยใช่ไหมคะ ลูกค้าบางคนที่แบบว่าเป็นแม่นะคะลูกค้าบางท่านนะคะสวยตะกร้าเบอร์ที่19นะคะเอาไปทำสีฟ้านะคะลูกค้าบอกว่าเป็น
บัง บัง มันหันจริงแต่บัง ไม่โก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 ได้อยู่ โกไดเดอร์
ในราคาที่ ขออนุญาตเปิดนะคะ เพราะว่า ต้องลอง มาลูกค้าแบตเตอรี่จากแลนด์ค่ะได้แล้ว ว่า แล้วซื้อยังเราซื้อแล้วหรือยัง ซื้อแล้วเหรอ พอเราซื้อ นะยิ่งซื้อเยอะๆนะจะได้อร่อย นะคะลูกค้าวันนี้เนี่ยจะบอกว่าใครที่ หนึ่ง ท่านเท่านั้นที่จะได้รับไปเลยนะคะกับรูปโพลารอยด์ พร้อมกับ ได้คนบอสนะลูกค้าโปรโมทเลยนะคะพร้อมกันนะลูกค้าได้ประมาณ9 นาทีเศษค่ะ รอกันได้เลยวันนี้ลูกค้าแอบเห็นคุณบอสท่านไหน Welcome to Thai Fair and International Fair Welcome to Vaseline Thailand ด้วยนะแล้วต้องบอกนะคะลูกค้าว่าตอนนี้นะใครที่บอกว่ากำลังรอลุ้นอยู่นะใครที่เป็นแฟนคลับคุณบอสพิมพ์คำว่า บอส ไหนใครเป็นแฟนคุณบอสนะลูกค้าพิมพ์คำว่าคุณบอสนะลูกค้ามาหน่อย If you are for แฟนคลับนะคุณบอส นะใครเป็นแฟนคลับคุณบอสพิมพ์คำว่าบอสคุณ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 บอสลูกค้าหน่อย ถ้าพิมพ์คุณบอสมาเข้านะ ลูกค้า ตัว ขอพิมพ์ไว้ประมาณ ขอที่เป็นชื่อคนได้เลย ตอนนี้ นี่เลยมาเลยจากตรงนี้มาเลย นี่บอกว่า มาแล้วคุณบอสมาแล้วคุณบอสมาแล้วคุณบอสมาแล้ว แอบเห็นไหมแอบเห็นว่าเห็นไหมเหมือนแอบมีใครแอบมองอยู่นะด้านหลัง เหมือนมีใครแอบมองอยู่นะด้านหลังไม่รู้นะเหมือนเฮ้ย คนไหมเอ่ยคนไหมเอ่ยอันนี้เรียกว่าเป็นภาพ standee นะ อันนี้เรียกว่าเป็นภาพ standee นะแต่ว่ายังไม่เปิดเผยให้นะลูกค้าซุปไว้ก่อน ซุปอิบไว้ก่อนนะลูกค้าเรียกว่าเป็นภาพนะลูกค้า standee นั่นเองล่ะ แล้วพิมพ์คำว่าคุณบอสกันมาแล้วหรือยังนะพิมพ์คำว่าคุณบอสนะลูกค้ากันเข้ามานะครับลูกค้าเยอะๆเลย ว่าเป็นแดนยังนะลูกค้าเห็นบอส รอ Thank you for your attention อ่ะลูกค้าสินค้าพร้อมค่ะเห็นไหมล่ะนุ้ย Thank you for big fan นะคะลูกค้า Korea fan นะคะลูกค้าด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการ drinking water water นะ water มาดื่มนะคะ ถูกต้ ลูกค้าตัวเฮ้ยเมื่อกี้มันได้ยินนะใครพูดวาสลีนเลเดียวาสลีนเลเดียวาสลีนเลเดียวาสลีนเลใครพูดอะไร มาอีกแล้ว ค่ะ นี่เลยส่งกูเริ่มให้เหมือนจะรี อ่า อ่า รับยอดไม่ใช่รับยอด ขอไม่ได้รับยอดอีกแล้วเหรอ นี่จะรับยอดอย่าง อ่ะ ฝากให้บอสถูกเข้ามา เราก็ดู นะ แต่ว่าถึงหน้าใช่ไหม ลูกค้าตอนนี้นะ ใครอยากมาที่นะคะ อย่าลืมนะดูกล้องดีๆนะดูกล้องดีๆนะดูกล้องดีนะเดี๋ยวมีช้อยมาด้วยมาพร้อมกัน อีกประมาณ4 นาทีตอนนี้ อีก4 นาที ตอนนี้อย่างที่บอกว่าใครรออยู่ เฮ้ย เห็นไหม อันนี้แค่นี้เดียวนะอันนี้แค่แบบการสปอยเลอร์อันนี้แค่แบบว่าเป็นการลูกค้าสปอยเลอร์นะใครที่บอกว่ารอดูว่าจะได้ไหมด้านนอกก็สามารถเข้ามาในไลฟ์เข้ามาในไลฟ์หรือยังวัคซีน นะพร้อมนะอีกประมาณเข้าเลยเหรอ มาเลยลูกแม่พร้อม หมักนี้พร้อมแล้ว วาสลีนกลูต้าโกลตัวนี้นะลูกค้าไปกดใช้ลูกค้ากินนะลูกค้าตะกร้าแบบนี้ไปเลย เข้าไปในไลน์นะวาสลีนไทยแลนด์และช่วยกันเขาบอกว่าไลน์แล้วเขาบอกอุ้ยแป๊บเดียวหมื่น แป๊บเดียว10,000แล้วแล้วช่วยกันกดแชร์ให้ถึง50แชร์นะคะช่วยกันกดแชร์และตอนนี้ 9,000 ไลน์หัว ประมาณ20,000 10,000แล้วเห็นไหมล่ะ อีก10,000แล้วอีก10,000อีก10,000ช่วยกันกดแชร์เร็วให้ได้ช่วยกันกดแชร์ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วงานขอต้อนรับกับคุณบอสชัยกมลเข้าสู่ไลฟ์กับวาสลีนไทยแลนด์ค่ะ ถ้าคุณบอสไปไหน อันนี้ใครของบอส เป็นไงด้านหลังรอเหรอคะรอมาตั้งแต่ตอน นะแต่ก่อนอื่นเลยคุณบอส
อ๋อมามี ติดแล้วเนี่ยเลย บ๊ายบายโชคดีนะ โชคดีนะ บ๊ายบายโอ้ยเธออย่าเอาไม้เขาไปด้วย
พี่เชอ ของ
ลากไปนะครับ มุกหลังเสาครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เสาแล้วค่ะเสาตรงนี้ คือหนูไม่พุ่งพี่หนูอยู่ตรงนี้แหละ ไม่พุ่งศิลปินอยู่ตรงนี้ หนูว่ามันเป็นทางเดิน
ครับขออนุญาตนะครับต้องทางเดินนะครับขยับเข้าไปนิดนึงครับครับ ขออนุญาตนะครับ ชิดในนะครับชิดในนะครับเปิดพื้นที่ทางเดินนะครับ
ครับ กินข้าวก่อนขึ้นด้วยนะ
เปิดทางเดินนะครับ